ในช่วงที่โควิด-19 ระบาดอย่างหนัก สมจิตฟาร์มสเตย์ก็เป็นอีกสถานที่หนึ่งที่ต้องปิดตัวลง และดูจะรกร้างในสายตาผู้คน แต่กระนั้นก็แล้วแต่ ยามนี้ไม่ได้หมายความว่าสถานที่แต่ละที่จะรกร้างเสมอไป เขาได้เปิดอีกครั้งหนึ่งและผมก็มีโอกาสได้ไป สถานที่แห่งนี้อยู่ห่างไกลจากในเมือง ไม่มีแม้กระทั่งอินเทอร์เน็ต และสัญญาณ Wi-Fi ใดๆ ทำให้ผมสัมผัสได้ถึงความสงบและความร่มเย็นของสมจิตฟาร์มสเตย์เป็นอย่างมาก ที่นี่จัดรูปแบบบรรยากาศ ออกแนวสไตล์เศรษฐกิจพอเพียง และคาเฟ่ในตัว ตื่นเช้าขึ้นมาจะมีทะเลหมอกและไอหมอกที่บริเวณบึงของแม่น้ำ บรรยากาศรอบๆ สวยงาม และน่าจับตาดู เมื่อผมเก็บภาพเสร็จแล้วก็ไม่รอช้า มานั่งรับประทานอาหารและอุดหนุนเขาซะหน่อย
เปิดมาตั้งแต่วันที่12ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เปิดวันศุกร์ที่ 12 ค่ะ เพราะปกติเราจะเปิดศุกร์เสาร์อาทิตย์ค่ะ
อืม
วันศุกร์จะเปิดตอนเที่ยง เที่ยงถึง4 โมงเย็นค่ะ เสาร์อาทิตย์9 โมงถึง4 โมง
อาหารที่ผมได้ก็คงเป็นข้าวไข่เจียวแบบง่ายๆ ก็จะรับประทานแล้วเดี๋ยวก็จะเดินทางกลับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อผมจะได้พาเพื่อนๆไปท่องเที่ยวสถานที่ที่มีคนไป และสวยงาม อาจจะมีไปบ้างไม่ไปบ้าง แต่ส่วนใหญ่สถานที่ของผมคนไปน้อยนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนครับ